สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาราศีที่สองกันนะครับลัคนาราศีมีนสิบแปดตุลาจนถึงประมาณสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมบอกฉันอย่าร้องไห้ อยากขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน ใจของฉันต้องฝันคนเดียว ไม่รู้ว่าเราจะต้องฝันคนเดียวหรือเปล่านะครับสิ่งที่เราวาดไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนครับวันนี้วาดไว้ก็ต้องไปให้ถึงนะครับผมมาดูกันครับคนลัคนาราศีมีนในช่วงของเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ถ้าดูจากรูปดาวเนี่ยเราจะเห็นรูปดาวมีลักษณะที่เรียกว่า มีการเคลื่อนที่ของดาวแค่ดาวอาทิตย์เนาะแล้วก็มีดาวอะไรอีกครับดาวพุธนะครับสามช่วงดาวศุกร์สามช่วงเท่านั้นเองถ้าคุณได้ดูในคลิปของการ intro แล้วนะครับโอ้เดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดเลยละกันนะครับว่าคนลัคนาราศีมีนวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องขอบคุณนางแบบของเรานะครับที่เคยวาดไว้ด้วยกันนะครับผมลัคนาราศีมีนครับขึ้นมาเลยครับลัคนาราศีมีนเมื่อเราดูจากรูปลัคนาแล้วเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างครับอืม เห็นคนสวยเนาะอืมประมาณนั้นอ่ะลัคนาราศีมีนตั้งตนุไว้ตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยครับว่าในช่วงของเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมันเป็นเดือนของดาวอาทิตย์ที่ตกอยู่ในเรือนของมรณะนะครับสิบแปดตุลาจนถึงประมาณสิบเจ็ดพฤศจิกาเลยนะแล้วมันเป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจด้วยแหละดาวอาทิตย์เป็นนิจเขาบอกว่าอะไรนะญาติมิตรล้วนเบียดเบียนถูกไหมครับแล้วก็ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนมีคนมาช่วยแต่ก็เหมือนกับว่ามาแล้วก็ไปเนาะเพราะว่ามรณะมันแปลว่าดีใหม่ๆดีใหม่ๆมีมีงานที่ดีใหม่ๆแล้วก็ไปประมาณนี้นะครับผมเพราะนั้นก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีมีนเองในเรื่องของการงานนะตีความในเรื่องของการงานในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยงานช่วงเนี้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สิบแปดเนี่ยจนถึงช่วงแบบสักประมาณก่อนสิบห้าองศาเนี่ย มาได้ต้องรีบทำงานเข้าต้องรีบหาใช่ไหมครับอะไรเข้ามาหยิบได้คว้าได้ต้องรีบจับเพราะว่าเดี๋ยวความเป็นมรณะของมันจะเริ่ม แสดงตัวออกมางานมันก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับเรื่องของสุขภาพล่ะอืมเรื่องของสุขภาพเองดาวอาทิตย์มันหมายถึงเรื่องของไมเกรนสายตาความดัน ถูกไหมครับเพราะนั้นเมื่อมาตกอยู่ในเรือนของมรณะมันก็จะทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนละปวดหัวนะสายตาล่ะเนาะสายตาฝ้าฟางความดันละความดันทุรันสูงเนาะได้ไหมได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้เราก็ต้องไปแก้ดาวด้วยการที่จะไปไหว้พระเนาะทำบุญบริจาคเกี่ยวกับหลอดไฟ แล้วก็เทียนไขอะไรที่เป็นการจุดเทียนจุดไฟทำให้มันเปิดเกิดประกายไฟเกิดความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเนี่ยต้องทำตรงนั้นนะครับเป็นการแก้ดาวอาทิตย์นะอาทิตย์เองยังหมายถึงเลือด หมายถึงเลือดได้ไหมได้ถูกไหมเพราะมันเป็นความดันเป็นสายตาเป็นไมเกรนหมายถึงเลือดได้บริจาคเลือดได้ไหมได้ตอนนี้สภากาชาดเลือดน้อยเนาะเพราะนั้นเลือดน้อยเอาเลือดชั่วไม่ใช่เอาเลือดดีๆไปฝากไว้ที่สภากาชาดบ้างนะประมาณนี้เอ๊ะแต่ดาวอาทิตย์เป็นนิดเลือดจะดีหรือเปล่านะเออก็ไม่รู้เหมือนกันดีแหละเนาะทุกคนก็มีเลือดดีแหละเนาะเพราะเลือดที่ไม่ดีก็เป็นเลือดที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ ในเลือดมากกว่าใช่ไหมหรือมีปริมาณเลือดในแอลกอฮอล์น้อยไปเออเนาะประมาณนั้น อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์นะก็คือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบนะถือว่าตอนนี้คนลัคนาราศีมีนเองการงานจะลดน้อยถอยลงไประวังในเรื่องของสุขภาพไมเกรนสายตาความดันไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของหลอดไฟเทียนไขแล้วก็บริจาคเลือดอ่าประมาณนี้อาทิตย์นิดเนาะญาติมิตรล้วนเบียดเบียนทีนี้มาตีความว่าแล้วถ้าอาทิตย์เป็นนิดมันญาติมิตรเบียนเบียดเบียนแล้วทำให้เกิดมรณะแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่า เราเองก็อาจจะแบบว่ามีงานหรือว่ามีความรับผิดชอบที่ไม่ใช่ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเบียดเบียนเราแล้วเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำ อ่าเพราะมรณะแปลว่าเสื่อมสลายหายไปมันก็เป็นไปได้ที่แบบว่า งานอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้เป็นคนที่จะจับโปรเจกต์นี้ แล้วเราก็มาทำแล้วเราต้องมารับผิดชอบเรื่องของญาติมิตรเรื่องของคนรอบข้างที่เราต้องมารับผิดชอบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณอะว่าคุณเองอะมองตรงนี้ว่าอย่างไรนะครับมองตรงนี้ว่าไงว่าเออทำทำไปเถอะทำไปเถอะช่วยเหลือเขาไปเถอะแล้วสิ่งที่ดีก็ตามเข้ามาอะไรประมาณนี้นะหนึ่งแปดอยู่ด้วยกันเนาะ เล็งเข้าหากันแปดมันอยู่ในเรือนของกระดุมพระเพราะนั้นมันเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของการที่คุณใช้จ่ายเงินเป็นราหูล้วงทรัพย์หาง่ายก็ใช้เร็วหาง่ายก็ใช้เร็วแล้วมันเป็นสุภะของคุณด้วยนะแปดจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยในช่วงของเดือนนี้นะครับเพราะนั้นมันทำให้คุณแบบว่าซื้อมาขายไปหาง่ายใช้เร็วก็ใช้คล่องนะรู้สึกฟินกับเรื่องของการที่แบบว่า ต้องใช้จ่ายเงินอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันเป็นสุภะเนาะมองแบบนี้จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์การเปลี่ยนรถได้ไหมได้เพราะมันมีเกณฑ์หนึ่งแปดคือการเปลี่ยนแปลงคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะเออเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเหรอใช่ไหมก็มีเกณฑ์นะเพราะว่าดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของมรณะถูกไหมอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของมรณะพอเราทำงานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มากจนเกินไปเราก็รู้สึกเฮ้ยเริ่มเบื่อหน่ายว่ะ เราก็เออแบบว่าอ่ะหนึ่งแปดมันมาเจอกันเข้าพอดีใช่ป่ะมันก็มีเกณฑ์ที่ทำให้เรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงงานอยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอยากจะเอาเงินไปทำนู่นอยากจะเอาเงินไปทำนี่แบบเนี้ยได้ไหมได้เพราะนั้นเวลาที่เราจะใช้ดาวเนี่ยเราก็ต้องใช้ดาวตามความหมายให้ถูกต้องเนาะแปดเป็นเรือนกระดุมพระเป็นเรื่องของราหูล้วงทรัพย์เป็นเรื่องของการหากินง่ายหากินคล่องแล้วมาอยู่ในนวางของสุภะด้วยก็ถือว่า ใช้แปดให้เป็นประโยชน์อืมแต่หนึ่งตกอยู่ในเรือนของมรณะเพราะฉะนั้นแก้หนึ่งให้มันได้เข้าที่โอเคนะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนจัดการตรงนี้เองนะการทำนายเนี่ยเราไม่ได้ทำนายเพื่อที่จะบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้แต่เราทำนายเพื่อที่จะบอกว่าอิทธิพลของดวงดาวนั้นทำให้เกิดสิ่งนั้นทำให้เกิดสิ่งนี้นะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่จะเลือกว่าคุณจะใช้อำนาจของดวงดาวทำในสิ่งอุ้ยตกใจทำในสิ่งไหนเกิดขึ้นก็ได้นะครับทีนี้ดาวของคนลัคนาราศีมีนเองเนี่ยตอนนี้พฤหัสบดีดีไปจนถึงนู่นเลยสิบเก้าเมษายนปีหกหกเพราะอะไรเพราะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณแล้วตอนช่วงนี้เองพฤหัสมาเป็นนวางอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเพราะนั้นมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายมากขึ้นนะครับเพราะนั้นถือว่าตอนนี้พฤหัสก็ดีราหูก็ใช้ได้ทั้งสติปัญญาทั้งเรื่องของไหวพริบเรื่องของการบริหารในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของการที่จะใช้สาย dark หรือใช้สายแบบว่าบริสุทธิ์เนาะได้หมดเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวคุณผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องของการใช้เงินอาจจะใช้เงินเก่งนะประมาณนี้เนาะแล้วยิ่งช่วงนี้สี่กับหกมาตกอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมเป็นสี่ ห้า หกเป็นก๊กเศรษฐีเพราะนั้นมีความสวยและรวยมากอยู่แล้วสำหรับคนลัคนาราศีมีนประมาณช่วงนี้นะครับทีนี้ไปดูดาวเจ็ดครับดาวเจ็ดอยู่ในเรือนลาภะจริงๆแล้วนะเนี่ยในเดือนนี้อาจจะไม่ต้องทำนายอะไรเลยเพราะว่ามันคือใช้หลักของเดือนที่แล้วเพราะว่าดาวที่ย้ายเนี่ยมีแค่ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เท่านั้นแต่นี่ก็คือย้อนความกลับไปสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูช่องนี้เพราะว่าช่องนี้จะปิดแล้ว <laughs> เนาะจะปิดตัวแล้วเพราะฉะนั้นก็ทิ้งท้ายให้ก็แล้วกันเนาะดาวเสาร์เองเนี่ยอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลถูกไหมลาภผล ลาภใหญ่ ความเจริญก้าวหน้าการวางรากฐานเรื่องของแม่เสาไปอยู่ตรงไหนครับเสาไปอยู่ในเรือนของพันธุอ่าเพราะนั้นคุณจะได้ลาภจากในเรื่องบ้านหรือเรื่องที่คุณต้องการขวนขวายหาใช่ไหมประมาณนี้เนาะ เสาเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนของลาภะแล้วเสายิงยาวไปจนถึงหนึ่งมีนาปีหกหกถูกไหมครับเพราะนั้นอยู่มาแล้วจะสองปีครึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีมีนเองเก็บเกี่ยวตรงนี้ได้มากน้อยเท่าไหร่เนาะเก็บเกี่ยวเงินจากแม่ได้มากน้อยเท่าไหร่ใช่ปะเออใช้ประโยชน์จากเสาที่เป็นแม่เสาที่เป็นความมีรากฐานเสาที่เป็นความมั่นคงได้มากน้อยเท่าไหร่ รีบๆใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์หลังจากหนึ่งมีนาหกหกจะย้ายไปวินาศแล้วจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับเพราะนั้นในเรื่องของการที่คุณวางรากฐานในเรื่องของการมองหาความร่ำรวยมองหาในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเนาะมองถึงเรื่องของการมี คนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือการมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สามีภรรยาเอาประมาณนี้เพราะเสาเนี่ยจริงๆเนี่ยเสาเนี่ยทับลัคนามังกรนะนะมังกรจะมีผัวมีเมียนะแต่นี้มันมาอยู่ในเรือนลาภะมันก็โยกเข้ามาหาตนุของคนลัคนาราศีมีนได้มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนได้มีคู่ครองได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยกว่ามังกรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ ก็ก็นั่นแหละครับตามนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นเสาที่เข้ามาเป็นเกษตรบดีและเป็นลาภะเราอย่าไปมองว่าเสาเนี่ยคือความเหน็ดเหนื่อยคือความโทษทุกข์ความหวาดระแวงถ้าเราใช้เสาให้เป็นใช้ความเสาเป็นความอดทน ไอ้ความหวาดระแวงความโทษทุกข์เราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเหน็ดเหนื่อยนะเพราะว่าเราใช้มันคือความอดทนมันคือจุดมุ่งหมายมันคือเป้าหมายไงเออจริงป่ะถ้าเราใช้ดาวเสาร์เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเสาย้ายเข้าพันธุเพราะนั้นรีบๆประสบความสำเร็จซะนะครับคนลัคนาราศีมีนนะครับราหูไปแล้วพฤหัสไปแล้วเสาร์ไปแล้วมฤตยูครับมฤตยูอยู่ในเรือนของสัจจะการไม่มีเพื่อนการโดดเดี่ยวหรือการมีเพื่อนมากแต่รู้สึกอย่างอ้างว้างเดียวดายเหมือนเดิมก็มาตกอยู่ที่ลาภะเพราะว่าเป็นมนุษย์ยูมนนะมนุษย์ยูมนจนถึงประมาณหนึ่งธันวาเลยมันบอกอะไรครับมันบอกว่ามนุษย์ยูอาจจะเป็นมนุษย์ยูที่เป็นเพื่อนเก่าๆคนเก่าคนแก่ได้ไหมได้เพราะว่ามันเป็นห้าโยกเข้าหาศูนย์ ศูนย์โยกเข้าหาห้าเพราะฉะนั้นมันเป็นคนเก่าคนแก่ที่กลับเข้ามาคบหากับคุณนั่นแหละนะครับแล้วมันเข้ามาเป็นลาภะให้คุณได้ไหมได้แต่ในขณะเดียวกันที่มันเข้ามาเป็นลาภะมันมีความแตกแยกคือห้าเจ็ดศูนย์อยู่ด้วยกันด้วยนะครับมันมีห้าเจ็ดศูนย์ก็คือความแตกแยกความบาดหมางเกิดขึ้นด้วยเพราะนั้นคุณจะเลือกที่จะปณีประนอมหรือคุณจะเลือกที่จะบาดหมางกับเขาล่ะอืมนะเพราะนั้นในการทำนายของดวงดาวเนี่ยเราจะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยเรื่องทุกหลายๆเรื่องอะนะการดูช่องนี้การทำนายของผมเนี่ยมันบอกถึงเรื่องของตัวเลือกในการที่คุณจะเอาไปใช้คลิปอาจจะยาวคนที่ไม่ได้เข้าใจโหราศาสตร์อาจจะฟังแล้วงงพูดอะไรของมึงอ่ะก็กูก็พูดของกูอย่างนี้แหละแล้วมันก็แม่น เออแม่นแหละอืมกูก็แม่นแหละอืมเขาก็ว่าแม่นแหละอืมอย่าไปพูดเยอะอืมอ่ะประมาณนั้นไม่เยอะมากนะวิอืมประมาณนั้นแหละนะเพราะนั้น ก็อย่างที่บอกเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าดาวมันโยกเข้าหากันแบบนี้เราไม่ได้ทำนายในเรื่องที่ดีอย่างเดียวเราต้องทำนายในส่วนที่เป็นองค์ประกอบของการโยกของดาวองค์ประกอบที่เกิดความสูญเสียเกิดความพลัดพรากได้คนลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดได้ไหมได้มีเกณฑ์ที่จะป่วยได้ไหมได้เพราะมันโยกเข้าหากันแบบนี้ได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียได้ไหมได้นะแต่ในขณะเดียวกันคนลัคนาราศีมีนเองก็มีเกณฑ์ที่จะเออ ห้าสิบ ใช่ไหมคบคนเก่าคนแก่ได้ลาภอย่างที่เมื่อกี้บอกได้ไหมได้เหมือนกันนะครับดาวเกตอยู่ในเรือนกัมมะการใช้ไอเดียความสร้างสรรค์เนาะงานปุ๊บปั๊บงานทันทีทันใดดาวอังคารอยู่ในเรือนพันธุต้องรีบวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเวลาเพราะเกตก็วิ่งเข้าไปกระตุ้นอังคารอังคารเป็นอังคารมนก็จริงแต่เจอเกตที่เป็นมหาอุดนะเข้าไปกระตุ้นมันมันทำให้ฉันอยู่นิ่งไม่ได้ฉันก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาคนลัคนาราศีมีนเลยกลายเป็นเหมือนหนูถีบจักรวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเพื่ออะไรเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ไงในช่วงนี้นะครับนี่คือเรื่องของดวงดาวที่มันประกอบกันดาวพุธดาวศุกร์โอเคเนาะสวยได้เลยมากการเจรจาการค้าขายการพูดซ้ำพูดซากเนาะความร่ำรวยนะถือว่าในช่วงนี้ดาวไม่ได้เสียอะไรยกเว้นไอ้ตัวนี้แหละ ดาวอาทิตย์ที่มันจะลดน้อยถอยลงไปตั้งแต่ที่พูดมาเท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าในเฟสนี้ทั้งเฟสเนี้ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับหลักใหญ่ใจความคือดาวอาทิตย์นี่แหละนะครับเพราะพอเข้าเฟสสองปุ๊บเนี่ย มันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มดีขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่พูดผิด <laughs> เนาะเพราะไอ้ดาวที่มันอยู่ในเรือนของปัตตนิมันย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วมันเป็นศุกร์เกษตรบดีด้วยเพราะนั้นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเสียทรัพย์ละเริ่มเสียทรัพย์ละเริ่มห่างไกลความรักละเพราะเป็นถึงศุกร์เกษตรบดียี่สิบเอ็ดตุลาจนถึงมันสิบสี่พฤศจิกายาวๆไปเลยนะครับเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินตกเรือนมรณะนะเสร็จแล้วก็มาในวันเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นยี่สิบสามตุลาใช่ไหมครับยี่สิบสามตุลาเองเนี่ยมันก็คืออะไรครับก็อย่างที่บอกคือดาวพุธย้ายแล้วย้ายเต็มช่วงเลยของเขาถึงเก้าพฤศจิกานะครับก็มาเสียอีกนะเพราะพุธคือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารมาตกมรณะอีกเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพุธเองกำลังย้ายใหม่ๆทำอะไรได้รีบทำเจรจาได้รีบเจรจาค้าขายได้รีบค้าขายหรือเราบอกว่าเรือนมรณะเป็นเรือนทางไกลใช่ไหมระดับความไกลอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นไปเจรจาค้าขายในแดนไกลได้ไหมได้ไปทำสัญญาในแดนไกลหนึ่งสี่คือข้อตกลงนะครับเพราะนั้น ก็ไปทำข้อตกลงในแดนไกลแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำสัญญาข้อตกลงในแดนไกลมันจะตีความว่าการทำสัญญาข้อตกลงของคุณเกิดความ มรณะเกิดการเลื่อนเกิดการยกเลิกขึ้นนั่นเองใครที่แบบว่ามองงานไว้ ใครที่มองงานไว้เฮ้ยฉันจะได้ปรากฏว่าเขายกเลิกการแคนดิเดตเอ่อเรียกว่าอะไรการสัมภาษณ์อย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหามาอ่ะเออคุณลัคนาราศีมีนครับวันนี้ขอยกเลิกการสัมภาษณ์ไปนิดนึงนะพอดีบอสไม่เข้าอ่าอย่างเงี้ยเพราะอะไรนี่ไงเพราะบอสไปอริแล้วนะครับพฤหัสที่สนับสนุนคุณนะจากที่อยู่ตรงเนี้ยช่วงยาวๆสิบเจ็ดวันเนี่ยมันกลายไปเป็นอริแล้วเพราะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้อง รีบๆนะครับก่อนที่ดาวพฤหัสที่ยังอยู่ในเรือนปัตตนินวางย้ายไปอยู่ในเรือนของอรินวางนะครับก็กลายเป็นหนึ่ง สี่ ห้า หกตกเสียหมดเลยนะครับนี่คือการทำนายในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็พอไปต่อในช่วงที่สี่อ่ะไม่ล่มแน่นะวิอืมนะไม่ล่มแน่นะวิที่วาดไว้นะเราวาดฝันไว้ว่าอย่างไรนะครับต่างที่เราได้ร้องเพลงของน้องโบกี้ไลออนใช่ไหมขอเอ่ยงามนิดหนึ่งเนาะแต่อันนี้โบกี้ ไบก้อนอืม <laughs> อันนี้เมื่อกี้คนที่ร้องเนี่ยโบกี้ไบก้อนนะครับเอาไว้ฉีดแมลงสาบ ประมาณนั้น <laughs> เนาะวันนั้นพอเข้าในช่วงที่สี่ครับเฮ้ยดีขึ้นว่ะ ดาวพุธย้ายจากที่เป็นมรณะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสุภาละแต่พอมันเป็นสุภาเนี่ยมันคือตำแหน่งพินทุบาทมันคิดเยอะคิดเยอะคิดมากคิดเยอะคิดมากของดาวพุธทำไงครับลงมือทำ นะครับอยากค้าขายอะไรอยากจะทำเลยทันทีแล้วมันเสิร์ชมันเร็วด้วยนะครับการที่ดาวเมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็แก้ไขด้วยการอะไรน้ำดื่มน้ำปานะถูกไหมครับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของพระไตรจีวรทำความสะอาดวานวัดทำความสะอาดห้องส้วมวัดเรื่องของไฟฉายเรื่องของหลอดไฟเรื่องของเทียนไขประมาณนี้นะเติมน้ำมันตะเกียงเพราะดาวย้ายมาในช่วงที่สี่ เก้าพฤศจิกามันก็จะดีขึ้นเนาะแต่เราจะคิดมากขึ้นแล้วพอมาช่วงที่ห้ามันก็ย้ายดาวศุกร์ออกมาอยู่ในเรือนของสุภะนะมันก็ดีขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะจากศุกร์เกษตรบดีนะครับจากศุกร์เกษตรบดีเมื่อกี้นี้เนาะศุกร์เกษตรบดีนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะมันตกอยู่ในเรือนของมรณะนะครับศุกร์ที่ดีตกเรือนมรณะกับศุกร์ที่เสียตกเรือนสุภะเออความเป็นประเนาะมันก็ตรงข้ามกับเกษตรบดีแหละแต่มันก็ยังดีกว่าตกอยู่ในเรือนมรณะนะครับมันอาจจะได้เงินได้กัน ความรักอะไรกลับมาแต่มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยอะไรประมาณนี้แต่ถือว่าดาวก็เกิดการเคลื่อนตัวที่เริ่มดีขึ้นในช่วงที่สี่และก็ช่วงที่ห้านะครับก็คือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับก็ตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกาไปนะครับเก้าพฤศจิกาไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวรอวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสุภะละเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีมีนก็ต้องอดทนหน่อยในเรื่องของการงานการเงินความรักการเจรจาการค้าขายการสื่อสารนอกนั้นก็ไม่มีดาวอะไรมากมายนะครับอ่ะไปดูเรื่องของไพ่กันนะครับอันนี้คือการทำนายที่ค่อนข้างละเอียดนะค่อนข้างละเอียดซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยอยากฟังพวกนี้หรอกนะครับคุณอธิบาย ฉันไม่ได้เรียนมานะครับฉันไม่ได้เรียนมาฉันไม่อยากรู้หรอกฉันอยากรู้แค่ว่า อืม เป็นยังไงจะรวยไหมแค่ไหนแต่คุณไม่ได้คิดแต่คุณไม่ได้มองว่าคุณจะรวยได้ไงบางทีทำคลิปแล้วก็เกิดความน้อยใจ น้อยใจ ไม่เกี่ยวหรอกนะครับ คือคืออยากจะทำคลิปในแนวเรื่องลักษณะที่ให้คุณรู้ว่า วิถีของดวงดาวมันสร้างอะไร มันทำให้เกิดอะไร เราแก้ปัญหามันได้ยังไง ไม่ใช่ว่าวันนี้จะมีผัว วันนี้จะมีเงิน แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะได้เงินจากตรงไหน โอเคป่ะ ถ้าคุณดูถ้าผมทำคลิปแบบนั้นเนี่ยโอ้ยทำห้านาทีก็เสร็จเนาะไม่ต้องใช้สมองอะครับเอาตีนเขี่ยๆก็ได้ อืม แต่พอดีตีนไม่ว่าง อืมนะ การงานครับผม เราก็จงใช้ Season of the Witch นะครับผม Samhain เขาก็เลยด่าไงครับว่า โอ้ยทำช่องนี้ก็เลยไม่มีคนดูไง เพราะว่าทำตามสไตล์ของตัวเอง เออ นั่นแหละ โอ้ยต้องไปหาหมอโรคจิตแล้ว Nature Spirit Nature Spirit นะครับ การงานของคุณเป็น Nature Spirit นะ on your toe นะครับ towards and and towards and towards until you are ready to take flight นะครับผม They are in the wind beneath your wing and speak toward the swaying of the tree เนาะแปลว่าอะไรวะ <laughs> นี่สดนะเนี่ย อ่ะ ปลายนิ้วโป้งอะไรก็ไม่รู้อะนะ มันหมายความว่ากว่าที่คุณจะบินขึ้นมาได้เนี่ยนะ wind beneath my wing นะครับผม มันบอกว่าการงานของคุณเนี่ย ใช้สัญชาตญาณนั่นแหละ จบ อธิบายมาต้องเยอะอ่ะสัญชาตญาณในการทำงานสัญชาตญาณหรือใช้ inner ของตัวเองนั่นแหละ ที่จะดูว่าเฮ้ยงานมันจะมาทางไหน มันจะไปทางไหน คนทุกคนมีสัญชาตญาณของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันมี nature spirit อยู่แล้วนะครับ การงานเพราะนั้นให้มองทรายให้มองบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเข้ามาแล้วมันทำให้คุณต่อสู้กับการงานของคุณไปได้นะครับ ในเรื่องของการเงินการเงินเขาบอก Greet the darkness นะครับผม Greet the darkness นะครับ Hey where the spine bend and the mouth quill quiver เนาะอ่า be the hidden the piece that make you whole but มันตัวเล็กมากเลยนะ but cut deep with all of their sharp edge นะครับผมอืมการเงินของคุณเนาะเพราะนั้นอะไรตัดได้ต้องตัดอ่าจบ อธิบายต้องเยอะนี่แหละเพจนี้เป็นอย่างเงี้ยเขาถึงไม่ดูกันอ่ะเนาะ Greet the darkness คือมันต้องไปแบบว่าไปแบบกรีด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 ติ้งกรีด and meet อ่ะเออประมาณเนี้ยเนาะต้องไปพบกับความมืด เพราะนั้นการเงินของคุณคุณต้องใช้ความมืด ต้องใช้ราหูในการจัดการนั่นเอง อะไรควรตัดได้ควรตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักรักความรัก mischief ครับ mischief อืม mischief มาอีกแล้วความไร้ความซุกซนความฉลาดเนาะ Keep your eyelid open and sight sharp as nail for there is something trailing behind your tail นะครับผม นั่นหมายความว่าในเรื่องของความรักก็ต้องแบบว่าร้ายๆนิดนึงอ่ะเออเนาะอาจจะมีความซุกซนอาจจะมีความ clever ในการที่จะแบบว่าเอ่อ เล่นเกมความรักของคุณให้เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวศุกร์เองอย่างที่บอกไงถ้าจะเห็นเนี่ยนะดาวศุกร์มันย้ายปัตตนิย้ายเข้ามามรณะแล้วมันก็ย้ายมาสุภาแต่มันก็เป็นนิจด้วยนะครับเพราะนั้นร้ายได้ต้องร้ายอืมประมาณนั้นนะครับสุขภาพหลังสุขภาพสุขภาพเขาบอกว่าเก็บย้ายไปลงหลุมเถอะ <laughs> รู้จับไพ่มาแล้วแบบกลุ้มใจมากเมื่อวานเนาะ There is a song that the below below uh, below below in the speed of the knowing no end นะครับ in acknowledging uh, acknowledging the cause of the eternity เขาบอกว่า graveyard มันคือหลุมศพ หลุมศพสุขภาพมันคือหลุมศพแปลว่าอะไรครับเออแปลว่า เอ่ออะไรที่มันผ่านไปแล้วอะไรที่มันฝังถูกฝังแล้วเนี่ยก็ให้มันผ่านไปแต่อะไรที่มันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ให้ยังเป็นต่อไปบางทีคนเราไม่สามารถที่จะไปเปิดประตูบานใหม่ได้เพราะว่าเรายังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับเพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ลิฟต์มันไปเรียบร้อยแล้วฝังมันไปเรียบร้อยแล้วทำหลุมศพให้มันเรียบร้อยแล้วปล่อยมันไปเถอะแต่อะไรที่ยังคงอยู่อะไรที่ยังคงรักษาได้ให้รักษาต่อไปนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ไปดูเรื่องของสิ่งที่คาดหวังครับบัญชี บัญชีเขาบอกสิ่งที่คาดหวังให้หาบัญชีเอาไว้นะครับก็คือหานักบัญชีครับอืมบ้า ไม่ใช่บัญชีไม่ใช่อ่านแบบนี้เนาะไม่ใช่นักบัญชีบัญชีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นวิญญาณที่คอยบอกในเรื่องของว่าจะมีคนตายในบ้านเออของทางนอทางทางนู่นนอร์เวย์อะไรสักอย่างนะเนาะโอ้ heed my warning เนาะ dare shy for what I hold is far from the unsung lullaby swallow a nail and you can express beating from within นะครับก็คือ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ย บัญชีเนี่ย จะบอกว่าบัญชีจะบอกในเรื่องของถ้าสมมติว่าตีความนะเมื่อวานเห็นไพ่ใบนี้ก็ตกใจเหมือนกันบัญชีเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเตือนว่าจะมีคนในบ้านตายแต่นี้พอพูดถึงว่าสิ่งที่คาดหวังมันก็ต้องแปลเป็นสิ่งที่ดีว่ามันจะเตือนว่ามันจะต้องมีสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วมันจะต้องประสบความสำเร็จเออเนาะมันจะตีความแบบนี้เพราะว่าเราเลือกในตำแหน่งที่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วบัญชีออกมาแบบนี้เนาะแต่สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็น unsung lullaby นะครับประมาณนี้นะครับก็คือเพลงกล่อมเด็กที่ไม่ได้ร้องอืมเพราะฉะนั้น ให้คุณใช้ ตั้งแต่ตัวแรกอะ natural spirit นั่นแหละนะในการที่จะมองหาสิ่งที่คุณคาดหวังนะครับแล้วมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสายที่บอกคุณเองได้ว่านั่นแหละคือสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วมันจะต้องสำเร็จให้ได้นะครับและใบสุดท้ายถ้าคุณไม่คิดว่าจะอะไรไม่รู้ว่าจะทำอะไร คุณไม่รู้ว่าจะต้องการอะไร คำตอบคำตอบคือใบนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะถามอะไรมาใบสุดท้ายจะตอบว่า silence นะ ความเงียบอันสวยงาม There is a sweet embrace in the nothingness นะครับ Stillness being a presence of the self fully embodied นะครับผม ก็คือเป็นลักษณะของ ไม่รู้คุณจะถามว่าอะไร ไม่รู้ว่าคำถามของคุณคืออะไร แต่คำตอบคือความเงียบครับนะ <laughs> อาจจะถามคนละคำถามกับไอ้บัญชีก็ได้ ถูกไหมบัญชีคุณถามเรื่องของความสำเร็จ อ่า ไปแล้ว ก็ได้มา แต่อีกอันหนึ่งอาจจะถามเรื่องแฟน อืม เงียบๆจบเนาะ ได้กันเงียบๆนั่นแหละ อ่า นะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณวาดไว้นะ โบกี้ไบก้อน จงวาดฝัน ให้งดงามเหมือนเก่า ทุกเกิดเพียงเราทอนทุกให้จมดิ่ง สวัสดี